สวัสดีค่ะ วันนี้โอมาอวดรีวิวนะคะ เอารีวิวแบบเรียวๆนะคะ จะมาอ่านให้ฟังเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้ามองเห็นไหมคะ มันอาจจะแบบสะท้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวโออ่านให้ฟัง สบู่ยี่ห้อนี้ดังมากนะคะ ในจังหวัดอุดรใช้ดีด้วย ในกล่องมีธูปจุดขอเลขจริงๆ คิดว่าบังเอิญเฉยๆที่เลขเข้า พอสั่งมาสิบกล่องนะ เลขเข้าทุกกล่อง เนี่ยค่ะ ลูกค้าดู เรียวๆเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าที่มาเม้นใน Facebook นะคะ จากอีกเจ้าหนึ่งอะค่ะ ลูกค้าสั่งไปแจกนะคะ ห้าร้อย ก้อนนะคะ อ่า โอส่งให้ไปใช้ สอง ก้อนนะคะ ถ้าไม่ดีจริงๆ เขาไม่กลับมาออเดอร์ ห้าร้อย ก้อนแน่นอน อันนี้ที่โอกล้าพูดวันนี้วันพระนะคะ เป็นวันที่โอถือศีลเคร่งมาก โอพูดความจริงนะคะ ถ้าใครได้แวะผ่านมาเห็นคลิปนี้โอบอกเลยว่าปังมาก แล้วก็ปังจริงๆนะคะ ถ้าใครได้ไปรับรองเฮงแน่นอนค่ะ แค่พุทธคุณหน้าใสนะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำลบก็คุ้มมากแล้ว แถมธูปไปอีก แล้วจุดเข้าจุดปังจุดเฮงนะคะ ได้ลาภลอยนะคะ ได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับบุญที่เราทำมา แต่คนที่ได้ไปได้ทุกคนแน่นอนค่ะ อันนี้โอ confirm นะคะ เพราะสบู่ทุกก้อนปลุกเสกแล้วทุกก้อนที่คำชะโนดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า เมื่อปีที่แล้วนี้เองนะคะ